ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พระเจ้าประจำโรงเรียนกันโตเสโตมนุษย์เสโต
เออ ต้องถามมาก และ ขอให้นักเรียนรักษา ความเป็นสมณะไว้ให้มั่นคง เดี๋ยวปิดเทอม15 วันแบบนี้บางรูปสึกทำไงอ่ะใช่ไหม นะสว่างนะดีๆหน่อยนะ ข่าวมันหนามันมากแล้วนี่
อืม
ใช่ไหม นั่นในหลอดเด้อ แล้วก็เนนอะไรแบงค์บอก
อืม
นะ โอ้มันข่าวขัดเลยเนาะ โอ้
แห่งคักนะ แรง
นั่นก็ฝากเรานะครับว่าให้ตั้งใจ
ข้าน้อยขอบูชา พร้อมมาลา ดวงดอกไม้ ธูปเทียนยก ขึ้นไว้ พร้อมเฮือไฟ ขอขมา บูชาแม่น้ำโขง พร้อมทั้งองค์พระศาสดา สาวพุทธ โฮมกันมา ออกพรรษา ไหลเหือฟ้า
อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตวาตถาคโต พระตถาคตเจ้าได้ตรัสรู้ ซึ่งพระอนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ปัทมัง ยังอเทเสสิ ธัมมจักกังอนุตตรัง สัมมาเทวะ ปะปะเตนะโต Loke appaṭivattiyaṃ เมื่อจะทรงประกาศธรรมที่ใครๆ ยังมิได้ให้เป็นไปแล้วในโลก ให้เป็นไปโดยชอบแท้ ได้ทรงแสดงพระอนุตตรธรรมจักรในโลก Yatthākkhātaṃ ubho antā paṭipatti ca majjhimā catūsvāriyasaccesu visuddhaṃ ñāṇadassanaṃ คือพระองค์ตรัสซึ่งวิสุทธิ์สองประการ และข้อปฏิบัติเป็นกลาง และปัญญาอันรู้เห็นในอริยสัจทั้งสี่ของพระองค์ อันหมดจดแล้วในธรรมจักรใด